สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวอบเผือกฝีมือคุณย่าเจ้าเก่าเจ้าโบราณนะคะ แล้วก็กำลังจะเตรียมเครื่องเคียงนะคะ เราเตรียมหมูที่รวนเสร็จแล้วนะคะค่ะก็จะเอาสีแค่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวเผือกกันนะคะเราเตรียมหม้อไว้นะคะค่ะหม้อเตรียมหม้อค่ะ ค่ะแล้วอะไรคะคุณย่าคะ เตรียมอะไรบ้างคะ ข้าวนะคะข้าวค่ะ ค่ะตักขึ้นมานะคะค่ะ ข้าวเราไปซาวน้ำมาแล้วนะคะ อ่ะตักตักใส่หม้อเลยค่ะ ตักใส่หม้อเลยนะคะ ค่ะ มีใจอยากทำข้าวอบเผือกค่ะ ตักข้าวใส่นะคะข้าวเราไปซาวมาแล้วนะคะ อ่ายกขึ้นมาค่ะคุณย่าคะ ยกมาเลยค่ะยกมาเลยค่ะโอ้อย่าอย่าให้คว่ำนะคะ ค่ะอ่ะค่ะเทลงมาค่ะ หมดแรงค่ะ เทข้าวเลยนะคะ ค่ะเทข้าวนะคะ ข้าวใส่ค่ะ ค่ะพอใส่ข้าวลงหม้อแล้วทีนี้เราจะตามด้วยอะไรคะคุณย่า อ่าตามด้วยถั่วถั่วเราต้องไปแช่น้ำก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาหุงพร้อมกับข้าวนะคะ อ่าเทเลยค่ะ อย่าให้หกนะคะ อย่าให้หกนะคะอ่าค่อยๆเทค่ะ ช่วยกันค่ะ ค่ะ ใส่ถั่วลงไปแล้วนะคะต่อไปเราตามด้วยอะไรคะ ตามด้วยเผือกค่ะ ตามด้วยเผือกนะคะ ค่ะเราตามด้วยเผือกนะคะ พอใส่เผือกเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำแค่ไหนคะคุณย่า คุณย่าใส่น้ำแค่ไหนคะ ใส่แค่ไหนคะ ค่ะใส่เกลือไปนะคะ ใส่ประมาณแค่ไหนคะ ใส่แค่นี้ใส่ ประมาณช้อนโต๊ะหรือช้อนไหนดีคะ ค่ะใส่ช้อนกาแฟนะคะเผอิญเราตักมาช้อนโต๊ะเราเอาออกครึ่งหนึ่งค่ะ ใส่แค่นี้นะคะ ค่ะ เกือบหมดเลยค่ะโหเดี๋ยวเค็ม อ่าค่ะ พอใส่เกลือเสร็จแล้วเราก็เติมด้วยน้ำนะคะอ่าเทน้ำใส่ค่ะคุณย่า อ่าเทลงไปเลยเราช่วยกันนะคะ มาดูข้าวอบเผือกเราวันนี้หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เทน้ำลงไปเลยค่ะอย่าให้น้ำหกนะคะ ถ้าน้ำหกแล้วงานงอกเลยค่ะอ่าเทลงไปเลย เราจะใส่น้ำแค่ไหนใส่พอ พอมันท่วมข้าวนะคะ เทลงไปค่ะเทไปอีกอ่า ใส่น้ำ ใส่น้ำเหมือนหุงข้าว หุงข้าวปกติค่ะ ค่ะเราใส่น้ำเสร็จแล้วนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ข้าวเรา ค่ะ ก็กะไม่ถูกค่ะ ค่ะ ก็กะไม่ค่อยถูกนะคะนี่ค่ะข้าวเดี๋ยวเราเตรียมจะไปหุงกันนะคะเดี๋ยวดูออกมาว่าหน้าตา ข้าวอบเผือกก็จะเป็นแบบไหนเรามาเปิดกันดูนะคะระหว่างที่เรา หุงไปประมาณยี่สิบกว่านาทีนะคะเราก็จะมาดูนะคะ หน้าตาข้าวอบข้าวที่เราหุงข้าวเผือกเรา ดูนะคะ โอ้สวยเลยค่ะ